แต่ว่าสถาปัตยกรรมที่เราเห็นเนี่ย เราก็ต้องอย่าลืมว่าหลังจากสมเด็จพระนารายณ์แล้วเราเห็นร่องรอยของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเต็มเลย
อืม
เช่นบานประตูแกะสลัก
อืม
ไม้ข้างหน้าทางเข้า ภาพลวดลายพรรณพฤกษา ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของพระเจ้าบรมโกศแล้วไปอยู่ในหน้าบันต่างๆก็มาติดอยู่เป็นแผ่น สี่เหลี่ยมผืนผ้า ประดับผนังข้างนอกของหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงคืออาคารเนี่ย ก็เป็นลายช่อหางโตเหมือนที่เราเห็นเป็นลายพรรณพฤกษาส่วนณวันนี้คือ เห็นได้ทราบว่ามีอาจารย์เข้าไปขุดค้นทางโบราณคดีที่วัดพนัญเชิง
อ่า
ถูกไหมครับแล้วก็เขาก็ขุดเจอเครื่องถ้วยที่เก่ากว่าและร่วมสมัยอย่างเงี้ยอันนี้มันก็เป็นไปได้ไงเพราะว่าเครื่องถ้วยเนี่ยมันเป็น สังหาริมทรัพย์อ่ะมันพกพาสะดวกมันมากับเรือมันมากับอะไรก็ได้ไงคือ
อืม
แล้วแหล่งผลิตมันไม่ได้อยู่ในเมืองไทยมันเป็นแหล่งผลิตที่จีนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแผ่นดินตรงนี้มันเป็นประจักษ์พยานได้อย่างหนึ่งว่า ตรงที่ตั้งของวัดพนัญเชิงเนี่ยน่าจะเป็นชุมชนเก่าแล้วอาจจะสอดรับกับทฤษฎีของเราไงว่าเมืองอยุธยาก่อนที่จะพระเจ้าอู่ทองจะมาเนี่ยมันเป็นเมืองเก่ามาก่อนทีนี้คนก็บอกว่าแล้วนอกเมืองอยุธยาตรงไหนที่เก่ากว่าพระเจ้าอู่ทองล่ะ
อืม
ก็มีวัดนางกุย ถูกไหมเจอพระพุทธรูปทวารวดี ของเหล่านี้ถ้าเราไปดูว่าอันนี้เป็นโบราณวัตถุอาจจะเคลื่อนย้ายไปจากที่อื่นอันนี้ก็เป็นไปได้แต่พระพุทธรูปโตหินทรายแบบวัดขุนพรหมเนี่ย แล้วยังมีซากเศษซากอยู่วัดพญากงพญาพานนอกเกาะอีกเนี่ย มันมีเค้าลางว่าก่อนพระเจ้าอู่ทองมาเนี่ยตรงนี้เป็นชุมชนใหญ่แน่นอน
อืม
คนสร้างที่มีฐานะทางสังคมมีกำลังมีอำนาจเนี่ยสมัยอยุธยาตอนปลายเนี่ยมีมากกว่าอยุธยาตอนต้นเพราะระบบเศรษฐกิจมันใหญ่กว่า มันมีทางเลือกของวัสดุในการก่อสร้างวัดมากกว่าเพราะฉะนั้นอิฐ8รูเนี่ยมันเหมาะสำหรับ คนที่มีเงินน้อยนั้นเราจึงเห็นว่าวัด เนี่ยกุฎีดาว วัดมเหยงฝั่งอโยธยาวัด อะไรนะวัดใหญ่เชียงมงคลอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งวัดดุสิตารามเนี่ยก็เป็นอิฐขนาดใหญ่พอสมควรแล้วมันมีความผูกพันกับ เรื่องเล่าจะเรียกเรื่องเล่าก็ได้มีความผูกพันกับราชวงศ์สุดท้ายตอนปลายอยุธยามากเลย
หมายความว่าที่อาจารย์เอ๋บอกมาสุโขทัยศรีสัชนาลัยกำแพงเพชรโอเค